สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมาเสนอเมนูอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ขนมจีนน้ำยาทูน่าค่ะ มีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง เส้นขนมจีน สี่สิบ กรัม สอง ทูน่ามีน้ำแร่
นี่ทูน่า
ห้าสิบ กรัมค่ะ
นี่ทูน่าอยู่ทูน่า
สาม ตะไคร้ซอย ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ สี่ พริกขี้หนูค่ะ ประมาณ ห้าถึงหก เมล็ดค่ะ ห้า กระเทียมค่ะ หนึ่งกีบ หก น้ำมะนาวค่ะ สาม นะคะ ช้อนโต๊ะค่ะ เจ็ด เกลือป่นค่ะ สองช้อนชา สุดท้ายนะคะ น้ำแร่ค่ะ จากทูน่ากระป๋องค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หนึ่ง เนื้อปลาทูน่านะคะ กรองเอาแต่เนื้อค่ะ เก็บส่วนที่เป็นน้ำแร่ไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เอาเนื้อปลาทูน่าเนี่ย แล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็คนกันให้มันละเอียดเลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ สองนะคะ ใส่น้ำแร่ที่เหลือลงไปค่ะ นำส่วนผสมขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ต้องเอาไปตั้งไฟอ่อนค่ะ แล้วก็คนจนเดือดเลยนะคะ สามนะคะ วิธีสุดท้ายค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำมะนาวค่ะ อันนี้แล้วแต่พอประมาณนะคะ ว่าจะเอาขนาดไหนค่ะ และตามด้วยเกลือป่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ชิมรสตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ อาหารที่ทำมาตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ อร่อยไหมคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ